อย่างแรกพี่ใบต้องขอขอบคุณน้องๆ FC ทุกคนก่อนนะคะ ที่ช่วยโหวต Free Fire Idol ให้พี่ใบ ตอนนี้พี่ใบอยู่ท็อป 3 แล้วนะ แล้วก็เหลือเวลาโหวตอีกแค่ 4 วันเท่านั้น พี่ใบไม่รู้ว่ากว่าจะถึงวันนั้น พี่ใบจะยังคงอยู่ท็อป 3 เหมือนเดิมไหม แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไง พี่ใบก็จะสู้ต่อไปค่ะ การที่จะได้กลับไทยไปทำตามความฝันของตัวเองนั้น มันไม่ง่ายเลย แต่พี่ใบก็มีกำลังใจดีๆ จากทุกคน พี่ใบต้องขอบคุณอีกครั้งจริง ๆ นะคะ ขอบคุณแม่ด้วยที่อุตส่าห์จะช่วยค่าตั๋วถ้าพี่ใบติดหนึ่งในท็อป 3 จนวันสุดท้าย แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ผ่านทุกเรื่องราวมาได้แล้วยังสู้ต่อไหว แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือ FC ตัวน้อยที่น่ารักของพี่ใบที่คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา อีกนิดเดียวพี่ใบก็จะได้กลับไทยไปทำตามความฝันแล้วนะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วช่วยโหวตให้พี่ใบได้กลับไทยไปแข่ง Free Fire Idol กันด้วยนะ แล้วพี่ใบสัญญาว่าจะทำมันให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ ปลายทางจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นฝากน้องๆ ช่วยให้โอกาสพี่ใบโดยการโหวตให้พี่ใบได้ไปลองแข่งสักตั้งหนึ่งนะคะ พี่ใบจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ